ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนที่23นี่ก็ขอพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันคำว่าพระโสดาบันแปลว่าผู้เข้าถึงกระแสพระนิพพานนี่ปัญหาก็มีอยู่ว่าพูดมาแล้วทั้ง20ตอนเศษบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายอาจจะฟังมาจากที่อื่น ว่าคนที่ตัดสัญญาณสามรายการได้ก็มีบรรลุมลรคลในสองรายการคือหนึ่งประโสดาบัน 2, สองสกิทาคามีหากว่าท่านมีความรู้สึกตามนี้ก็ถูกต้อง <c oughs> เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตัดแบบนั้นว่าพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดี สามารถตัดสัญโยต์สามระการได้แต่ว่าพระสิทธาคามีบรรเทาความโลภบรรเทาความโกรธบรรเทาความหลงถ้าก็เยียว่ากันไปทิงจรรยาจริงๆถ้าโสดาบันก็บรรเทาเหมือนกันแต่ว่าอาการบรรเทาของพระโสดาบันยังน้อยกว่าสิทาคามี เพราะว่าท่านสิกิาคารมมีนี้มีอารมณ์ละเอียดมากเอาไว้พูดกันทีหลัง <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดถึงองค์ขอรบโสดาบัญก่อนหรือว่าอารมณ์ของบุคคลที่เป็นปรบโสดาบัญคําว่าองค์ในที่นี้อาตมาขอแปลว่าอารมณ์คือด้คนที่จะเป็นปรบโสดาบันได้มีอารมณ์ทรงตัวแบบนี้ เือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจสองเคารพพระธรรมสามเคารพพระอริยสงฆ์ทั้งสามไปดูประการนี้เคารพมั่นคงจริงๆไม่มีความสงสัยว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีไม่มีอะไรสงสัยว่าท่านจะดีไม่พอ ยอมรับนับถือแล้วก็มีความมั่นคงด้วยศรัทธาศรัทธาแปลว่าความเชื่อแล้วก็มีความมั่นคงด้วยภาษาทะภาษาทะี่แปลว่าความเลื่อมใสทั้งความเชื่อทั้งความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์มั่นคงมากตัวอย่างบุคคลที่เป็นประโสดาบัน ที่มีความมั่นคงในพระพุทธเจา้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ก็มีท่านสุป,ปาพุทธกุฏิเป็นต้นแต่ความจริงทุกองค์ที่ท่านเป็นมรสโซดาบันก็มีความเคารพนับถือมั่นคงในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์เหมือนกันแต่ว่าท่านสุป,ปาพุทธกุฏิแสดงออกชัดเจนมาก <c oughs> อารมณ์เสมอกันแต่ว่าไม่มีใครไปทดสอบสำหรับท่านสุป,ปาพุทธกุฏินี่มีอาการทดสอบจากพระอินท์เรื่องราวของท่านก็มีอยู่ว่ามเมื่อพระพุทธเจ้าสแสดงพัะธรรมทศนาที่ใดที่หนึ่งที่อาจมาพูดแบบนี้เพราะว่าไม่ได้นังสือมากลางจำสถานที่ไม่ได้ว่าพระพุทธเจ้าเทศที่ไหน เวลานั้นมีบรรดาประชาชนฟังกันอยู่มากท่านสุปปพุทธกุธิท่านเป็นโรคเรือนและก็เป็นขอทานขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านโปรดพิจรารณาดูว่าคนขอทานก็ดีแถมไปโรคเรือนด้วยเห็นว่บรรดาประชาชนร่างกายปกติหรือว่าที่เขามีฐานะดีกว่า เขานั่งกันอยู่แล้วคนที่มีสภาพแบบนั้นสมมติเอาตัวเราเองก็แล้วกันเราจะกล้าไปนั่งใกล้เขาไหมก็ขอตอบด้วยความจริงใจก็อาตมาเองว่าไม่กล้าเข้าไปนั่งใกล้อายเขาเกรงบารมีของเขาบารมีคือความดีด้วยความร่ำรวยเขาอาจจะจนสำหรับคนอื่นแต่รวยกว่าเรา เราก็ไม่กล้าไปนั่งใกล้เขาแลนโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสุป,ปาพูทธกุติเป็นโรคเรือนด้วยโรคเรือนนี่เป็นโรคที่เป็นบรรดาประชาชนรังเกียจก็เลยต้องนั่งไกลกว่าเขาเป็นอนุวาท่านสุป,ปาพุทธกุติเดินไปเห็นพระพุทธเจ้าก,กำลังเทศแล้วก็มีบรรดาประชาชนนั่งฟังเทศอยู่มาก ถึงแม้ว่าจะเป็นขอทานบรรดาแรนบริษัททุกท่านความเป็นผู้มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าย่อมมีเป็นของธรรมดาเรื่องการศรัทธาความเชื่อภาษาท่าความเลื่อมใสอันนี้ห้ามกันไม่ได้พระพทธเจ้าก็ไม่ทรงเลือกฐานะในการโปรดเธอก็นั่งอยู่ไกลกว่าคนอื่นเขา พอได้ยินเสียงสมเด็จพระสัมมาทัตพุทธเจ้าได้แต่ความจริงพระพุทธเจ้าเวลาเทศทรงมีปฏิหารพิเศษคนจะนั่งใกล้คนจะนั่งไกลคนจะนั่งแอบเอาม่านบางสักสิชั้นยีสชั้นนั่งกันฝ้านั่งหลังเขาก็ตามถ้ามีความเลื่อมใสในพระองค์แล้วเสียงก็อง์คสมเด็จพระบาทีบแก้วจะถึงเขาเสมอ และก็มีความชัดเจนแจ่มใสท่านสุภาพุทธกุฏินี้ก็เช่นเดียวกันฟังเทศเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ยืนนั่งไกลสายไกลจากคนอื่นแต่ก็ฟังได้ชัดเจนแจ่มใสมีความเข้าใจในบัธรรมทิศนาที่สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจา้จาทรงเทศปโปรดความจริงการฟังเทศบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่านั่งฟังเฉยๆเดี๋ยวฟังแต่เรื่องท่านที่ฟังแล้วจบวหรือไม่ท่านจบบรรลุมรรคผลนั้นท่านสร้างความเข้าใจไปกับกระแสคำพูดนั้นด้วยเสียงคำพูดที่พูดมาแล้วก็คิดตามใช้ปัญญาพิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ดีหรือไม่ดี ถ้าดีเราขอถือเอาเอาไปปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านสุปปาพุทธกุฏิพอพระพุทธเจ้าเทศจบก็ปรากฏว่าท่านบรรลุปโสดาบันหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระพักวันก็เสด็จกลับแล้วก็บันดาประชาชนก็กลับท่านสุปปาพุทธกุฏิก็กลับ กลับมาถึงกระท่อมน้อยที่ตนอาศัยอยู่ก็นอนคิดถึงองค์สมเด็จพระบรมครูมีปีติคือความอิ่มใจมากที่ฟังวัาธรรมเทศนายขออองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ปลื่มใจก็คิดว่าองค์สมเด็จพระจอมใจถ้ารู้ว่าเราเป็นขอทานและก็เป็นโลกเรือน ถ้าว่าทรงทราบว่าเราเป็นปะโสดาบันท่านจะดีใจมากจริงคิดว่าในตอนเช้าจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคแล้วกราบทูลให้ทรงทราบตอนเช้ากินข้าวเสร็จก,ก็ตั้งไปหาองค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าทันทีแต่ว่าพอออกไปจากกระท่อมก็ไปพบพระอินทร์ เส้นลอยขวางหน้าอยู่แสดงพระองค์ชัดว่าเป็นพระอินทร์ตอนนั้นเห็นอย่งเป็นตัวเขียวๆเ,เพราะว่าเขาทราบกันว่าพระอินทร์ตัวเขียวพระอินทร์ก็ถามว่าสุป,ปาพุทธกุฏิถ้าผู้ภาษาไตก็ต้องเรียกว่าท่านสุป,ปาพุทธะหรือเธอสุป,ปาพุทธะขี่เรือนกุฏินี่ก็เป็นโรคเรือน ว่าสุป,ปาพุทธกุฏิหรือท่านสุป,ปาพุทธขี่เรือนเวลานี้เธอจะไปไหนาตมาใช้สับผิดไปนิดคำว่าเธอก็ต้องไม่ไม่ไม่ใช่ท่านก็ไม่เป็นไรสุป,ปาพุทธ,ธกุฏิก็กลับบอกให้ทราบว่าเราจะไปเฝ้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอินทร์ท่านถามว่าการที่จะเข้าไปเฝ้า มีความประสงค์ยังไงแต่ก็บอกว่าวานนี้เราฟังเทศเราได้เป็นรโสดาบันวันนี้เราต้องการจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระพักตรวันเพื่อกราบทูลให้ทรงทราบพ,พระอินทร์ก็ตั้งก็วิสตรกําลังใจเพราะพระอินทร์จริงๆท่านเป็นโสดาบันเวลานั้นท่านเป็นโสดาบันเหมือนกันก็ทราบบุคคละสุที่เป็นรโสดาบันว่ามีกําลังใจแบบไหน ยิงบอกว่าสุป,ปาพุทธกุฏิหนึ่งเธอเป็นโรคเรือนสองเป็นข้อฐานยากจนถ้าเธอพูดตามเราพูดแม้ไม่ตั้งใจก็ตามเราจะบันดาลให้เธอหายจากการเป็นโรคเรื้อนเิจะบันดาลทรัพย์จากสวรรค์ให้เธอเป็นมหาเศรษฐีท่านสุป,ปาพุทธ,ธก็ถามว่าจใจพูดอย่างไงท่านก็บอกว่าพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ไม่ต้องตั้งใจพูดพูดเฉยๆก็ได้พูดว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าพระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์แค่นี้ก็พอถ้าพูดได้ตามนี้เราจะบรรดาให้เจ้าหายจากโรคเรื้อนทันทีมีรูปร่างหน้าตาสะสวยแล้วก็จะบรรดาทรัพย์จากเมืองสวรรค์ลงมาให้เอาเท่าไรก็ได้ให้เป็นมหาเศรษฐีรวยกว่าใครทั้งหมด พอพูดจบท่านสุปาพุทกธกติโกชีหน้าว่าพระอินถอยจนถอยไปการกล่าวคําอย่างนั้นไม่มีสมรับเราเรามีความเชื่อเรามีความเรื่มใสในสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์แน่นอนที่ท่านบอกว่าเราเป็นคนจนสําหรับโลกยารัพย์เราจนจริง แต่เรามีความอดุดมสมบูรณ์อริยรัพย์คือคุณธรรมเธอท่านยังถอยไปเท่านี้พอพระอินท่านมั่นใจว่าคนนี้เป็นประโสดาบันแน่ทุกกะหลีไปที่เวเรื่องนี้มาพูดให้ฟังก็เป็นการเปรียบเทียบของกิดกำลังใจของบรรดาแทพุทธบริษัทว่าการที่ได้ฟังเทพมาแล้วก็ดี เล้อเคยอ่านหนังสือเรื่องนี้นรกก็ดีกำลังใจของท่านมีความไม่นคงแบบสุภาพุทธกกุฏิไหมสำหรับพระสงฆ์บรรดาแทานพุทธบริษัทก็ต้องเลือกไม่ใช่ว่าคนที่เป็นมาโสดาบันและจะเลื่อมใสพระหมพระเหลืองเสมอไปมีความเลื่อมใสจริงสำหรับพระดีตัวอย่างพิสูจชาวโกสัมพี ทะเลาะกันพระพุทธเจ้าทรงห้ามไม่ฟังพรรษานั้นพระพุทธจเจ้าเสด็จไปเมืองอื่นหลีกไปเสียไปป่าในลายากะไปโปรดช่างในลายกะซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ชาบ้านเห็นว่าพระองค์สมเด็จพระสง์สวัสดิท์ที่หลีกไปเพราะพระทะเลาะกันในเมืองนั้นท่านบอกว่ามีพระอริยเจ้าที่เป็นครว่าที่เป็นชาวบ้านนะ ชาวบ้านที่เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่ปรสโสดาสิธาคานาคานับจำนวนแสนคนท่านที่เป็นพระอริยเจ้าทั้งหมดไม่มีใครใส่บาเ้พระพวกนั้นกินเลยพระผู้นั้นจะได้กินแต่ข้าวที่ชาวบ้านที่ไม่ได้เป็นพระอริยอริยเจ้าเท่านั้นทางนี้เพระอะไรเพระพระอริยะยมมีความฉลาด ไม่ใช้ศั์ว่าชั่วช่างชีดีช่างสงยังไงยังไงก็เกรงใจพระเหลืองอย่างนี้มันไม่ถกคือรวมความว่าคนที่เป็นประโสดาบันจริงๆตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป <c oughs> มีความมั่นคงในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความจริงใจใครกับสุปะเหมือนกับสุปะพุทธกุฏิทุกคน <c oughs> ตอนนี้ก็ขอบรรดาทแานพุทธศาสนิกชนดูกำลังใจของท่านแต่ว่าการจะยอมรับนับถือก็จงอย่าลืมนะเอาตัวอย่างพระอริยเจ้าที่เป็นชาวบ้านในเมืองโกสัมพีดูว่าถ้าดีสมควรล้วก็ยอมรับนับถือถ้าเห็นว่าดีไม่สมควรก็ไม่ต้องให้อะไรกินเลย แบบพระอริยเจ้าเมืองโกสัมพีกกแล้วกันเนื้อต่อไปตามองตามบาลีท่านบอกว่าคนที่เป็นประสดาบันทรงสินห้าบริสุทธิ์ผุดพองแต่ว่าอาตมาพิจารณาแล้วว่าคนที่เป็นประสดารันคือพระอริยเจ้าเบื้องตนไม่ทรงแต่สินห้าอย่างเดียวหมายความมีกำหนดสิบเข้าครอบงำด้วย <c oughs> คือว่ากำบทิบนี้มีกันไนํำลังใจของท่านด้วยจะเห็นว่าคนที่เป็นประโสดาบันอย่างนาวิสาขาก็ดีอย่างใครก็ตามเถอะมีความมั่นคงในการบริจาคทานอย่างยิ่งหมายความว่าพระเจ้าจะมีความอดอยากใะการใดก็ตามที ถ้าอดแบบไหนถ้าไม่เกินวิสัยให้อย่างนั้นนั่นตามพระวิน,นันที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงบังคับพระว่าถ้าไม่มีความจําเป็นจริงๆห้ามขอของใช้จากท่านที่เป็นบเสขาบุคคลหรืขอ,ขอในเด็กูลที่เป็นบเสขาบคุคคลคำว่าเสขาที่บรรดาแทนพุทธบริษัท แปลว่ายังต้องมีการศึกษาอยู่อาเซขะแปลว่าไม่มีการศึกษาแล้ว <c oughs> ทีงคำอาเสขะก็หมายความตั้งแต่พระโสดาบันและพระสีธาคามีและพระนาคามีอย่างนี้เรียกว่าพระเสขาบุคคลถ้าหากเป็นพระอรหันต์เรียกว่าอาเซขะบุคคลคือไม่ต้องตัดกิเลสต่อไปกิเลสหมดแล้ว เรื <c oughs> จจงเห็นได้ว่าแต่กูลที่เป็นมโสนดาบันบรรเทาความโลภก,การบรรเทาความโลภในบรรดาทานพุทธบริษัทเมื่อความโลภคลายตัวลงมากเท่าไรจิตใจในการบริจาคทานก็เข้ามาแทนที่ความโลภนี่มีอารมณ์อยากได้ทรัพย์สมบัติเพรา,าคนอื่นมาโดยไม่ชอบทำ อารมณ์นี้ไม่มีตั้งแต่เบื้องต้นของปะโสดาบันเมื่อเป็นปะโสดาบันแล้วไม่มีความโลภแน่ความโลภคาว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้นะถ้าคาว่าแต่ว่าเราเฉพาะโลภโลภที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเป็นโดยมาเป็นสมบัติของตัวโดยไม่ชอบธรรมไม่มีในปะโสดาบันแน่แต่ว่าการต้องการความร่ํารวยในทรัพย์สินยังมีอยู่ แต่การร่ำโดยด้วยสัมมาชีวะคือเลี้ยงชีวิตโดยชอบธรรมไม่คดไม่โกงไม่ลักขโมยไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตหากินด้วยความสุจริตด้วยการทั้งโป่งยังมีอยู่สำหรับพระโสดาบันอาการอย่างนี้ระบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านจะเห็นว่าจะคิดว่าพระโสดาบันมีแต่เพียงสินห้านั้นไม่ถูก ถึงแม้บาลีบางบางอย่างจะบอกว่ารักษาแค่สินห้าโดยเฉพาะก็าตามอันนี้ความมั่นคงท่านมีแน่การรักษาสินห้าแต่พระโสดาบันไม่มีเฉพาะสินห้าแน่ในสินห้ามีบอกว่าอธินาธามนาเวรมณีเราจะงดเว้นไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม การงดเว้นเฉยๆอารมณ์ก็ยังหนักอยู่นี่สำหรับแต่กูลที่เป็นโสดาบันมีความมั่นคงในทานบารมีจะเห็นว่าทุกคนเป็นโสดาบันไม่มีอาการหวงด้านบุญกุศลแม้จะจนแสนจนก็พร้อมในการยอมให้นี่เป็นข้อหนึ่งที่จะพิจารณาได้ว่าระโสดาบันก็มีคำบัดิสิบข้อ ที่เรียกว่ามาโนกรรมข้อที่หนึ่งเข้าปร,ประสานอยู่อย่างมาก <c oughs> และอีกรายการหนึ่งสำหรับพระโสดาบันเจนได้ชัดพระโสดาบันนี้ก็มีการบรรเทาความโกรธแต่อาจจะบรรเทาความโกรธน้อยกว่าสกิทาคามีคนที่เป็นพระโสดาบันจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัท เราจะพิจรารณากันได้จากอารมณ์ที่พูดอย่างนี้พูดบรรดาท่านพุทธบริษัทพีพิสูจน์กำลังใจของท่านเองเพราะอาตมาน่าสงสัยว่าเวลานี้หลังจะก,กึ่งพุทธประการมาแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความแกล้วกล้าในการบำเพ็ญกุศลกันมาก ไม่ใช่ว่าจะทำบุญเฉพาะวัดท่าสูงไม่ใช่อย่างนั้นหลังจากเกื้พุทธการแล้วหลายปีอาตมาจะเริ่มสอนคนในการเจริญพระกรรมฐานก่อนหน้านั้นหลายปีท่านดังหลายที่อยู่ในกรุงเทพก็ดีในต่างจังหวัดก็ดีถึงวาระสำคัญวันความของพุทธศาสนาก็ดี ถ้าพระองค์ใดที่มีความดีคนนี้ก็ยอมรับนับถือได้ท่านก็ไปจะเป็นตับเร่ารถเป็นสิบ,ส,บสิบคันไปรถคันใหญ่รถคันเล็กไม่จำกัดการทอดกระถิง่งการทอดผาป่า,ปาในการก่อนไม่มีการสู้ทรามากมายอย่างเดียวนี้เดี๋ยวนี้ไปกันหนักแล้วก็บรรดาที่วัดไหนวีการจะสอนพระกรรมฐาน ท่านก็ไปขนาดหนักนี่ว่าทุกวัดที่มีการสอนพระกรรมฐานแต่ละวัดไม่ขายคนที่จริญพระกรรมฐานถ้าเป็นวันสําคัญวัดไม่พอจะบรรจุคนนี่กาลังใจขวัญดาต่านพุทธศาสนิกชนมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาขนาดนี้ก็ชักสงสัยว่าความดีของท่าน เที่ยเข้าไปถึงพระโสดาบันสีทาคามีคงมีไม่น้อยแต่ว่ามีบางท่านี่อาจไม่เข้าใจว่าพระโสดาบันน่ะเป็นยังไงอาตมาก็ขอพูดนิดหนึ่งที่ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะมีหลายคนที่มาหาตมาถามนปฏิปทา,าของท่านให้ความนิ่มนวลของจิตมีความเยือกเย็นของอารมณ์ ก็ชักสงสัยว่าท่านบุนีมหนึ่งไม่ลืมความตาย 2. มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์จริง 3. มีศินห้าบริสุทธิ์จริงนี่นก็สี่มีม์มกระหมดสิบเข้าไปแทรกใจอยู่มากและมีความเห็นถูกคือไม่คัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คันลองอ้อมไปอ้อมมาคุยอ้อมไปอ้อมมาไม่ถามตรง,ตรงในที่สุดก็รับเป็นความจริงว่าเป็นไปตามนั้นที่ท่านรับแต่ถ้าไม่รับอาจจะมา,มาไม่ได้บอกว่านี่ท่านเป็นพระโสดาบันนะไม่ได้บอกอย่างนั้นคุยกระเหลี่ยมกระเหลี่ยมเข้าไปถึงว่าความรู้สึกว่าเราจะตายมีไหมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์คนรจะยอมรับนับถือไหมแต่ไม่พูดตรงแบบนี้นิ่มตรงไป นี่ว่าเรียบเคียงไปให้ยังของไม่รู้ตัวเจ้าตัวไม่รู้ตัวแต่ว่าคนทุกคนไม่ใช่คนโง่อาตมาไม่มีความรู้สึกว่าใครโง่มีความรู้สึกจริงๆว่าคนทุกคนในโลกนี่ฉลาดทั้งหมดคนที่ไม่ฉลาดคนนั้นก็หาอะไรกินไม่ได้คนนึ้นยังสามารถเลี้ยงตัวเองได้ทุกคนย่อมเป็นคนฉลาด แต่ความจนและก็ความโง่และความฉลาดไม่ได้วัดฐานะกันไม่มีความจําเป็นพูดไปก็มากเวลาเวลามงใกล้จะหมดในที่สุดก็จับได้ว่าท่านทรงอารมณ์ตามนี้จริงนี่สำหรับบุคคลผู้เข้าเขตประสดาบันบรรดาท่านพุทธบริษัทพิจารณากำลังใจตามนี้นะคนที่เข้าเขตก็ประสดาบัน อันดับแรกย่างเขาโ่โคตรภูยานคำว่าโคตรภูยานนี้จิตอยู่ระหว่างโลกิยะกับโลกุตระเหมือนกับลำลางเล็กๆที่ยืนคล่อมในสองขาขานี้ฝั่งนี้ขาโนนจะฝั่งโน,น้นยังจะถือว่าเป็นระโสดาบันเป็นโลกุตระก็ไม่ได้เป็นโลกิยะโพทรงฌานเฉยๆก็ไม่ถูกระหว่างที่ยืนคล่อม อารมณ์สองอารมณ์ทั้งโลกีและโลกตระทัางเรียกว่าโคตรภูยานตอนนี้กำลังใจจะรักนิพพานอย่างยิ่งคือไม่ต้องการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาถ้าผมจิตต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานตอนนี้เป็นโคตรภูยานหลังจากนั้นมารมงเข้าถึงรสโสดาบัน อารมณ์ธรรมดาคือความเยือกเย็นของใจจะเกิดขึ้นมากกว่าปกติที่แล้วมานั่นมีความรู้สึกในด้านความโลภความโลภนี่การทำมาหากินเป็นของธรรมดาด้วยความสุจริตธรรมการอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นใดของคนอื่นใดไม่มีแล้วจิตหายสลายตัวจากอารมณ์นี้ต้องการอย่างเดียวก็หากินโดยสุจริตธรรม แล้วก็บอาการที่สองกำลังของความโกรธความโกรธนี่ยังมีแต่อาการยับยั้งมีมากความโกรธรู้สึกว่าช้ากว่าเก่ามากแล้วอารมณ์ก็ไม่ฉุนเฉียวเท่าเดิมแล้วก็หายเร็วต่อมากําลังของความหลง้ความหลงในชีวิตร่างกายยังมีในวโสดาบ,บันอยู่บ้างแต่ท่านไม่ได้ลืมความตาย มีความรู้สึกอยู่เสมอว,ว่าชีวิตนี้มันต้องตายถ้าจิตใจไม่ลมทรงตัวถ้าท่านที่ได้วิชาสองในวิชาสามคือได้ทิพยคุยานเวลานั้นความเป็นทิพยของท่านมาก่อนหน้านั้นท่านจะไม่เห็นภาพ,พนิพพานเลยจีนจเฉพาะตั้งแต่สวรรค์ไปถึงพรมพอจิตเข้าถึงโคตรภูยานจะสามารถเห็นนิพพานได้ชัดเจนแจ่มใสามากสำหรับท่านที่ได้ปัญญา ยังไม่เข้าเขตพระโสดาบันท่านไม่สามารถจะเข้าเขตนิพานได้อย่างเก่งก็ไปถึงพรมชัน 16, ้นที่สิบหกโดยรูปภพพรมพอกํากลังใจเข้าถึงพระโสดาบันเข้าเขตนิพานได้สบายแล้วก็สําหรับท่านที่บอกว่านิพานไปไม่ได้เห็นไม่ได้นั่นเป็นเรื่องของคนที่มีกิเลสหนาะถ้ากิเลสหนาะมันบังใจจิตสุกปรกไม่สามารถจะไปได้อารบ,บันดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย หวังว่าท่านทั้งหลายคงไม่สงสัยในอารมณ์ของท่านเวลานี้มองดูเส้นคริกราบอกหมดเวลาพอดีก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี